แต่ตอนนี้อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า สิ่งหนึ่งที่เคียงคู่กับสังคมไทยมาโดยตลอด สมัยก่อนไม่มีแพทย์แผนปัจจุบัน
เออ
เรารักษาตัวเองด้วยแพทย์แผนไทยมาตลอด และวันนี้ครับ
ครับ
ขอเชิญอาจารย์อภิรัตน์ประชาสุภาพ
ค่ะ
หรืออาจารย์โฉบและอาจารย์ปิยากมลมีอยู่เต็มจากวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาลัยธุรกิจบัณฑิตครับอาจารย์ครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
เชิญครับ อาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟนะฮะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ
แก้อาการปวดสะบักอ่าเกี่ยวกับเรื่องของช่องอกก็คือบ่าคอนั่นแหละ
ปวดสะบัก
บ้าคอ
ที่ทุกคนชอบเจ็บป่วยกันก็ออฟฟิศซินโดรมทั้งหลาย
ใช่ใช่
ต้องต้นต้นแกครับอาจารย์
ในคำกรเขายังมีอยู่ว่าให้สองหัตถ์เนี่ยนะครับยกเหมือนห้ามญาติ นี่อย่างเงี้ย
สองหัตถ์คือสองมือ
สองมือนะครับ
ยกเหมือนห้ามญาติ
อ่าใช่ครับพอเราทำอย่างนี้เสร็จเห็นไหมครับผมว่า ช่องอกของเรา
จะตึง
จะตึงนะครับผมเห็นไหมเพราะเวลาอะไรครับทำไมเราต้องยืดท่านี้
เพราะอะไรครับ
เพราะเราส่วนใหญ่เราจะอยู่อย่างนี้
หลังเราจะค่อม
หลังเราจะค่อมถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นการยืดอย่างนี้ก็คือการเปิดช่วงบริเวณหน้าอกนะครับตรงนี้กล้ามเนื้อตรงนี้ออกนะครับอันที่สองนะครับผมชูสองพาหาสองมือเนี่ยนะ
อืม ครับ สองมือ
หัดช้อยอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นยกขึ้น
อ๋อ
อ่านะครับผม
แขนให้ตึง
นะครับให้ตึงนะครับผม
ชูแขนไว้หลังหูด้วยนะคะ
พยายามให้เอ็นไปพยายามหลังหูตัวเองจะตึงมาก
แขนเสื้อมันตึง
<laughs> เราเอาแค่พอตึงๆนะครับเพราะว่าแต่ละ
ครับผม
อ่า
คนจะได้ไม่เท่ากันต่อมานะครับผมยกหัดอิงเสียนนี่เอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
ยกหัดอิงเสียน
จับอย่างนี้เอามาอิงเสียนก็คือมาวางไว้ที่บริเวณศีรษะของเรานะครับแล้วก็
เออ
ดึงดึงดึงเห็นไหม
เอามือ
ดึงอะไรคะ
เอามือสองอันเนี้ย
มือซ้ายดึงมือขวา
ต้านกัน นะดึงมือขวา
ใช่ค่ะ
เอานิ้วเนี่ยมา
มือขวาตึงกันอ่าแล้วก็กลับลงมาท่าที่ท่าเดิม
อ๋อ
อ่
เอาแล้วกลับไม่
พระ
า
ได้
หัตถ์ห้ามญาติ
พระหัตถ์ห้ามญาติถูกต้องครับผมอ่าแล้วก็เอามา
อ่า
วางเอาไว้
เฮ้อ
หายใจเข้า หายใจออกปรับระบบทางเดินหายใจฮะแค่ทำแค่สามท่าแค่นี้ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วบางคน
อ่า ใช่ใช่
นะครับผมมันจะช่วย คลายกล้ามเนื้อต่องต้นคอบ่าอกของเรา
อาจารย์ครับอันนี้ก็คือแก้ปวดหลังปวดไหล่ปวดคอนะ
ปวดหลังปวดไหล่ปวดคอ
อาจารย์นี่แค่ท่าเดียวนะอาจารย์
อ่า
ครับ
ทำไม
เหนื่อยเลยอะ ไม่น่าเชื่อ
อ่านะครับผม
อันนี้คือหนึ่งท่า
ถ้าสำหรับคนที่นั่งขัดสมาธิไม่ได้เราจะยืนก็ได้นะครับอันนี้
ครับผม
ได้เหมือนกันทั้งท่านั่งท่ายืนนะครับท่านผู้ชมลองทำดูนี่คือศาสตร์ที่เรียกว่าฤาษีดัดตน
นะครับ ดัดตนถูกต้องครับผม
นะฮะในการช่วยแก้ไขปัญหาคอ
คอ
บ่าไหล่
บา ถูกต้องครับสะบัก
สะบัก
สะบักด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟ
อ่า
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะ